ก็บ่ดึกปานใดดอกว่าวัง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
หกโมงกว่านี่แหละ มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้นะ
เขาหลามเมื่อ
<laughs> แกงหน่อไม้ฮอดโคกหนองนาแล้วพี่น้อง
เปิดเพลงฟังกันนะ
มามา
อ้าว
โอ้
ของได้นี่
อิหยัง
เปิดเพลงฟังกัน
ห่วย
จัดการเลยปุ๊
ตัวมาม่า
โอ้ย
โอ
อัน้ใดก็บ่แซ่บเท่ามาม่าเนาะ
บังข้าวหลามเอฟ ซี ข้าวหลามภาษานะคะ
ทางใหญ่ทางยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
บางหนึ่งกิน
โอ้วันนี้ใส่อันถั่วดำเนาะเมื่อนั้นไม่ได้ซื้อ
โอ้ยข่อยบ่อยากใส่ดอกมันแข็ง ขนาดต้มแล้วแช่ไว้จนว่าครึ่งมื้อ
บ่
มาต้มอีก มันเป็นหยังคือบ่อยากผูกวะ
เพราะมันเหนียว
แข็งเนาะ มาโทษดำว่าแข็งเหรอ
มามา มามืด ตั้งกล้อง อืมแกงหน่อไม้เสื้อมะอึบัดนี้
อืมแกงหน่อไม้ อืมมาอึที่แม่ออฟเอาให้ที่แม่ออฟเอามาแต่พุ่นแล้ว
มา
เหนียวดี
อืม
หวานเนาะ
หวาน ยุคเขากาวเนี่ยยังอยู่ไปเอามึกเอสกิน
บ่ เอามารอบหลัง
เมื่อปลาล่อมปลาแหลมพอดีแกงอืมปลาเลยเด้อ
บ่ อันนี้แต่เราเอามาแต่รอบก่อนก่อน
เดี๋ยวคนหนึงเมื่อเช้านี่ก็มันเนี่ย
อืมมันบ่เกิด
ไปเอาโลดเขาบอกมันอยู่ว่ามือแล้วทำมือ
ปลาปูกินผู้เดียวสองห่อพุ่น
จักสิเบิดบ่เบิดละต้มเอาซื่อๆ
อุ้ย
โอ้เจ้าก็เบิ่งหุ่นแล้วแหน่
โอ้ย
กินห่อเดียวก็บ่อิ่มอะเนาะ
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ จางอยู่บ่
เอาเลย
แกงหน่อไม้ ลุงเกลือมันว่าหวานหวานอยู่บ่
หืม อืม
<laughs> กินทั้งเก่ากินทั้งเก่าละ
เจ้าผู้จักอยู่บอกมันน่ะทุกคนเอ็ดบางไงไม่สุก
ไม่ซุมเจ้าไปเผาไฟแห้ง
เจ้าเอ็ดข้าวสารอยู่บ่ มาบ่
ก็มาแล้ว
เขาก็มาไปคืนหนึ่งตัว
มาคืนนึงแล้วไปยัดเสื้อแล้วเสื้อเขา
คอยก็มาเข่าแล้ว
เสื้อน้ำตาลพร้อมบ่นะเลย
เออคอยก็มาคลุกใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่กะทิแล้วก็มายัดมันอันนั่นน่ะมันบ่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวซุมเจ้าเผา
บ่
คอยน่ะดังไฟฟืนกองบักใหญ่คอยดังไว้ให้มันเป็นทาน
จังได้ไป
เออแล้วก็เคี่ยทานออกมาเผาคอยให้มันอันนั้น้ไปเรื่อยๆ
โอ ต้องใจเย็นๆ
ได้ เจ้าไปเผาไฟแห้งมันก็ไหม้ซื่อๆแล้วมันบ่สุกแล้วเนาะ
ใหม่ก่อนสุกแหล้ว
อืมไม่ได้สุก
เขาค้างไว้ก่อนที่แรกกัน
บ่
ค้างทาน
ค้างไว้ก่อน
บ่ได้แม่นไปใส่ไฟลุกบึ้มๆได้
จั่ง
เอฟซีก็
คือจั่งเจ้าจี้ข้าวนั่นล่ะ
ไลฟ์สดพร้อมเนาะ เอฟ ซี ก็เมนเข้ามาบ่สุกในเรื่องก็มีสุกแม่นความ
ไม่สุกข่อยเบิ่งไฟซุมเจ้าแล้ว
แม่นความ เอฟ ซีเวิร์กไม่สุก
อืม ข่อยก็ว่ามันบ่สุก
อ้าวพวกก็กินอันนี้อ่ะ
อุ้ยเข่าพุ่นน่ะ
อืมมา
มาแม่บ่
เอากินก่อน
โอ้
ย้าน
มันก็
ตั้งไว้
ได้ปู่
อันเด้อเอา
ดิล่ะ
บ่ย้านได้ปู่บ่อิ่ม
เก้าอี้
โอ้ยจะเป็นจะเว้าคอย เห็นว่าได้เป็นน้องละกะ
หึ
อืม
เอาก็เป็นน้องมาแต่ดนได้ล่ะ
บ่ข้อยก็ให้เป็นอ้ายคือเก่าล่ะ
เห็นว่าข่อยใหญ่ก็ได้สิ อืมเสียง
หนวดส่งของ
โอ้จำได้หอเสียงผม
มาเด้อครับกินข้าว
ของเปรี้ยวของเปรี้ยวนี่
ของไผ่
เปรี้ยวจ่ายเงินบ่ครับ
เปรี้ยวไม่ได้จ่ายเลย
เออบ่จ่ายฝากได้อยู่ครับ
บ่ใจกะวางไว้เนาะ
ไปแล้วล่ะของเก็บปุ๊
มาเด้อข้าวแกงละไม้
มามาของเขา
ของเก็บปุ๊รับให้อันลุงพันหนึ่งเด้อเราบอก คนงามงามงามผลาคนบอก
อืม
เราเซล
คนงามๆบ่
งามกระมูละเด้อ
ร้อยหกสิบสี่บาท
จากบาท
ร้อยหกสิบสี่
ของเพื่อนพันบ่
เขียนราคาใส่กล่องให้ข่อยเนี่ย
อืมเดี๋ยวเขาจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆเลย
เอาข่อยมีเงินจ่ายบ่
แมงนวดน้ำไม้ เสือเราตัดข้างหลัง
ร้อยหกสิบสี่
เราเก่าไม่ละเออ แนงมันขึ้นเราอ่อน
อืม
อืมมีร้อยสี่สิบ
ลุกจอดรถอันนั้นรถออกตากรถตากแดดเลย
เอาก็มีหลายขั้นแท้คนนะจะลืมใด
บ่ครับ
ตากกันนะบ่
ซื้อหมกทุเรียนมาครับ
แม่นบ่
กินเต็มรถหนึ่ง
โอ้สมพอ
แบงค์ห้าร้อยได้บ่
ได้หมด
ได้เบิด
เอาแล้วเปิดปะไว้
บ่ได้บ่ได้ตั้งแต่แบงค์ยี่สิบเท่านั้น มันบ่พอ
เอ้า
บ่ต้องพอเนาะเอาไว้เท่าหน้าบ่
ได้ดอกเบิดเท่านั้นนี่บอกของลุงพันธุ์
บ่พอเนาะ แม่น
บ่แม่นดอกเบิดเท่านั้น
เดี๋ยวเอาหมดบ่
มาแรงมาแรงก็ได้อีเฮา
อืม
เด้งอะไรอีก
แม่ตัวละทีบ่ <laughs> ปุ๊เป็นละบ่
ฮะ
ไปละบ่คานะ
อันไหน
เอารำน่ะแล้ว
สามพันกับสามสิบหก
ขาบ่ได้เลยเฮ้ย
สิบห้าสามสิบหกโอเค
ของมา เงินมางานเดิน
ตอนเช้าขึ้น
หาผักเน่าใส่
หนาวเนี่ยตอนใหญ่ว่าขึ้นเดือดใช่ไหม
วันนั้นนึงเข้าเอาไปเสื้อผ้าไม่ทันมีสาร ป้าแตนส่วนไปตั้งหกโมงไปยืนท่าพระตั้งเหิง
เป็นอะไรบ้าง
แล้วว่าเจ็ดโมงกว่าโอ้พวกเขาละอ้อมบ้าน
เออบ้านใหญ่เนาะ
อืม
ข้อยก็กินข้าวเช้าวางสวยๆ
อุ๊ย
อืม
โอ้เราซื้อขักซื้อแน่เห็นเอากล้องอะนะ
อืม
เบิ่งเขากันแน่เมื่อยมันตรงอยู่บ่
วางไปได้
หือ
มันก็ตั้งไว้ซื่อๆด้วยกันนี่
ไปเนาะไปเนาะ
ตรงเขาบ่
ตรงอยู่
มาเด้อพี่น้องแกงมาใหม่แซ่บแซ่บนะ จักแสบบ่แสบเนาะแสบไปก่อนโลด
แซ่บ
คุณพันธุ์ไทยบ้านนอก
บ่แซ่บจั่งใดมันจะพาซิมอยู่เบิดคืนเมื่อคืน
ป้าแตนหลับว่าบ่แม่นของมายาพาได้อันนี้นั่นเอ้าแกงใหม่ได้
แม่นบ่
ของมันยาพาก็ตั้งหากบ่
อืม
มันจะพาแกงเมื่อคืน
รับของแล้วจ้า
ก็จังว่าว่าป้าแตนกินกับยาท่าอยู่เมื่อคืน
เรื่องพังเน่าคือเดียวก็ว่าของมันยาพา
เออ <laughs> อันนี้อันหนวดหน่อไม้หลังบ้านที่ลุงเสือตัดแล้วเราเผากอมันนะ
อืม
มันละทางขึ้นไปหักเอามื้อเช้า
ของของมันยาพามาสิเลยจ้ะ
มายายนางเอามาให้ละมั้งมื้อนั้น
อืม
น้ำแหม่มเป็นคนแกะ
แนงอันหนวดอัน
บ่
หน่อไม้กิมซุ่งอะนะ อันนี้หน่อไม้ไปไป ไม่บง
บงหวานบ่
บ่แล้ว ไม่บงเฮาเฮ็ดตอกเขานะ เราตัดออกจากหลังบ้านนะค่อย เออสิให้เราให้เราเฮ็ดหัว
ลุงเสือบ่
เออ
มีแต่อิ่มอยู่ไว้บุมื้อนี้ ข้อยบ่อิ่มมื้อนี้
เอาเราก็ ทำงานก่อน เงินไปเงินก็ต้องมาโอนมาเลขบัญชีไปแล้ว
ไม่เว้ยด่วนขนาดเลย
ส่งไปแล้วเรียบร้อย เบิ้ง
เปิด
อืม
คือทันใจแต่ว่า
ธรรมดา แต่สิอ่านบ่ล่ะ
อืม
มื้ออื่นผัดบวชเด้เนาะ
บ่แม่นนั่นล่ะบ่เพิ่น
เอิ้นว่าแนวใด
เขาชื่อว่าจับโทรศัพท์เด้อมื้ออื่น
บ่แม่นเพิ่นโกนหัวล่ะบ่
มื้ออื่น
โกนมื้ออื่น
คนอื่น
โอ้ยพี่บอก
แม่นบ่จริงเหรอ
สิไปแห่นาคเด้อมื้ออื่น ป้าเลาบอกให้ลุงเสือเดี๋ยวมารับเด็กน้อยส่งเด็กน้อย
อืม มืดไปให้ลุงเสือมารับเล็กน้อยมาส่งเล็กน้อย
แล้วกุญแจรถอยู่นำข้อยแหละ
ไปส่ง
บ่ได้ไปเสื้อข่อยนี่ เจ้าไปไป
แล้วเนาะ
จักบาท
บ่ไปก็บ่ไป
อ๋อต้องการเลย
บ่ได้ยากเดะไปก็ลงคลิปยากแท้ คลื่นก็บ่มี
แม่นไปลงร้านค้า
อืม
บ่ บ่กล้าไปลงเรือนเขาเจ้าดอกอายเขาเจ้าวะ
ซื้อขนม ไปเมื่อไหร่ก็ซื้อ แล้วก็ เขาเขียนรหัส Wi-Fi ไว้
อืม
บ่ได้ขอยากเพิ่นเนาะ
อืมเขาเราเขียนไว้เลย แต่ว่า เราก็เกรงใจเขาเราก็ ซื้อขนมเดียว
ซื้ออมก้อนหนึ่ง
<laughs>
เที่ยวละก้อนน่ะเนาะ
อันนี้เหนียวดีอะ
เนาะ
หวานพร้อม หักแล้วก็มาทุบมาแกงเลยเด้อนี่นะ
บ่
เออข้อยก็กินข้าวเช้าว่างสวยๆนี่ มาสั่งอิฐสั่งทรายก็จนว่า
อืม
สามโมง
แซ่บเลย
กลับเมื่อจังได้แกง
ต้มผักกระแซ่บตัวเอ็ด
คอยไปตลาดก็เห็นหลายหลาย เห็นผักหอมปลูกนะ
มา ไปต้ม
มาคั่นบ่มีคนกินเราบ่อยากเฮ็ด คอยละมากแต่ส่งผักเลยคอย
อืม
กินบ่ได้
ขั้นมาก่อนจริง
มา
ขั้นมาก่อน
จ่ายมาสิซื้อมาคั่นให้
ต้มผักข้างในก่อนกูเอ้ย
ไม่เศร้าเลย
ผักหอมดำละเก้าบาท
รถมาขายค่ะ
พักใหญ่ก่อนว่าซั่นว่า
เอาผักบ่แพ้เหรอเนาะ ผักตูบ่แพ้เอ็ดมื้อนั้นหลังเฮิน
ลุงเสือเราบอกคอยซักมาให้ยายโยกเมื่อคืนเราก็กินแกงหน่อไม้ <laughs> เจ้ามันสิไปไหนเรากินแต่แกงหน่อไม้แท้เดี๋ยวนี้
ย่า
บอกเพิ่นว่า
อืม
เมื่อเช้านี้เราก็กินซ้ำอีกแล้วเบิดเราแกงหม้อบักใหญ่ปานนั่นหรอก คอยเบิ่งคลิปป้าแตนอยู่ยายจะแกงหน่อไม้เมื่อคืน
แปลว่าพาเด็กไปว่านอนมาแล้วมาแวะบ้าน อันนั้นบ่มคืนบางเยี่ยม
แม่นครับ เราก็ตั้งใจไปซื้อของให้ปู่ของนั่นแหละครับ
แล้วแล้วพาเด็กมาพี่ อ๋อ
ซื้อแพมเพิร์ส
ชมทำเพื่อพ่อปู่
อู้คำใหญ่บาด คำตาสวด
ว่ากินอ่างมึงก็มึงก็นั่งเบิ่งเอาละเนาะ
คำตาสวดแต่
เราสวนตั้งแต่ยังบ่ได้ไปพู้นเลาว่าจะพาไปเฮ็ดคลิปเลาว่า
บอก
แล้วก็สิไปซื้อของเอาเงินไปให้ให้พ่อง
อ๋อ
เบิดเราก็ได้
ลงยังนี่สิบนาทีแล้วเดะ
อืม ลงกันนะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ